สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาถึงชาว ลัคนาราศีมังกรกันบ้างนะครับทุกคน ชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนพฤษภาคมนะครับ จะมีภาพรวมเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่ม ตั้งแต่ดาวปีกันก่อนเลยเนาะ ดาวที่ดูกันเป็นปีๆนะ แต่ต้องบอกก่อนนะเป็นเป็นการทำนายแบบภาพรวมๆนะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ เราก็ดูกันเป็นแนวทางนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับดวงเดิมของแต่ละคนด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมรายปีกันก่อนนะ เริ่มตั้งแต่ดาวมฤตยูเลยเนาะ ดาวมฤตยูในภพเรือนปุตตะเนี่ยเกี่ยวกับบุตรบริวารลูกหลาน นะครับ ไอเดียใหม่ๆ หรือความรักครั้งใหม่ๆ มีโอกาสเกิดขึ้นกับชาวมังกรนะ แบบไม่ทันตั้งตัวนะ โดยเฉพาะปุตตะเนี่ย ใครที่แต่งงานแล้วยังไม่มีบุตรหลานนะ ในช่วงปีเนี้ย ช่วงที่ดาวมฤตยูอยู่ตรงเนี้ย ก็มีโอกาสเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะครับ หรือเกี่ยวกับความรักก็ได้นะ ความรักที่แบบเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลัน แล้วก็ มฤตยูเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เราไม่คาดคิดก็ได้นะครับ มาดูดาวเสาร์กันบ้างนะ ดาวปีที่อยู่กันนานๆนะ ดาวเสาร์ตอนนี้อยู่ในภพเรือนการเงินนะครับ ชาวมังกรเนี่ยมีดาวประจำตัวเป็นดาวเสาร์ด้วย แล้วก็ใน ช่วงปีนี้ดาวเสาร์ก็อยู่ในภพกระดุมพระ นั่นหมายความว่าชาวมังกรเนี่ยก็ยุ่งอยู่กับการหาเงินทั้งปีเลย นะครับ แล้วก็ มีดาวเกตมาร่วมกระตุ้นด้วยนะ ก็ยิ่ง เหมือนกับว่าสนุกกันไปใหญ่เลยนะ ยุ่งอยู่กับการหาเงินค่อนข้างที่จะ ในเดือนนี้ก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับสายมูมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ดาวเกตเนาะ ดาวราหูนะครับ ดาวการเงินเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนสหัชชะนะ ก็คือเงินของชาวมังกรเนี่ยก็มีโอกาสนะในช่วงปีนี้นะ ก็ใช้เงินไปกับการพบปะผู้คนนะครับ การเข้าสังคม การพัฒนาตัวเองนะครับ การศึกษาเรียนรู้ก็ได้ นะ ในช่วงปีนี้นะ เพราะว่า ดาวราหูนี่ก็อยู่เป็นปีเหมือนกัน นะ ดาวพฤหัสนะ ดาวแห่งการเดินทาง ดาวแห่งการ พูดคุยนะครับ ไปอยู่ในภพปุตตะ นะ ไอเนี้ยสหัชชะไปปุตตะ แล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์ด้วย นะครับ มีเกณฑ์การพัฒนานะสำหรับคนที่ ยังโสดนะ มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ จากเพื่อนนะ อาจจะคบใคร อาจจะมีเกณฑ์พัฒนาจากเพื่อน กลายเป็นคนรักคนรู้ใจก็ได้ นะครับ หรือไม่ก็เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองเนี่ย การเข้าสังคม การเรียนรู้อะไรพวกนี้ มันเป็นเหตุให้กับ ไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นก็ได้นะ อยู่ร่วมกับดาวมฤตยูเนี่ย อาจจะเกิดไอเดียเกิดงานจ็อบงานเสริม งานที่แบบ อาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเลยก็ได้นะครับ ในช่วงปีนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของชาวมังกรนะครับ ในช่วงปีนี้นะ ทีนี้มาดูดาวเดือนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มตั้งแต่เอาภาพรวมการเงินกันก่อนเลย การเงินของชาวมังกรก็คือดาวราหู นะอย่างที่บอกนะในช่วงปีนี้ชาวมังกรจะยุ่งอยู่กับการหาเงินนะดาวเสาร์อยู่ในภพการเงินนะครับ แล้วก็การเงินของชาวมังกรก็อยู่ในภพสหัชชะนะครับอย่างที่เมื่อกี้พี่ตีบอกนะก็การเงินอาจจะใช้จ่ายไปกับการเข้าสังคม การพบปะเพื่อนฝูง การศึกษาการเรียนรู้นะครับ ดาวราหูเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารนี่มาจากภพพันธุนะ พันธุนี่ก็คือญาติพี่น้องคนใกล้ตัวนะครับ มีเกณฑ์ที่จะมา มาประมาณว่าอาจจะมารบกวนเรื่องเกี่ยวกับ เงินของเราก็ได้ นะอาจจะมีการพูดคุยมีการเจรจานะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ ดาวอังคารอีกภพหนึ่งก็มาจากภพเรือนลาภะนะครับ ลาภะมาสู่กระดุมลาภะมาสู่สหชาเนี่ยการเดินทางนะอาจจะพาโชคลาภมาให้เกี่ยวกับชาวมังกรก็ได้นะ โชคลาภอาจจะมาจากการเดินทางก็ได้นะครับ แต่อีกมุมนึงเนี่ยก็คือเหมือนกับญาติพี่น้องคนใกล้ตัวอาจจะมีเรื่องให้เราต้องช่วยเหลือเรื่องการเงินเขาก็ได้นะในช่วงเดือนนี้นะ ทีนี้ ดาวการเงินเสร็จมาดูการงานกันบ้างนะครับการงานของชาวมังกรเนี่ยก็คือดาวศุกร์ นะดาวศุกร์นะเดือน พฤษภาคมเนี่ย มาอยู่ในภพเรือนพันธุ นะมีเกณฑ์การทำงานอาจจะการ อาจจะเอากลับ อาจจะเอางานมากลับมาทำที่บ้านก็ได้นะกรรมพันธุเนี่ย หรือไม่ก็ทำงานมาที่บ้านเลยนะในช่วงนี้งานเยอะดีนักเนี่ยงานเยอะดีนะเอากลับมาทำที่บ้านซะเลยนะครับ แล้วก็ดาวศุกร์เขาไม่ได้อยู่ดวงเดียวนะเขาอยู่กับดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธนะซึ่งดาวพุธดาวพุธ ในช่วงที่ พี่ตีทำคลิปยังอยู่ที่ราศีมีนนะแต่เขาจะย้ายมาวันที่เจ็ดนะครับวันที่เจ็ดพฤษภาคมพี่ตีก็จะอ่านภาพรวมๆวันพุธนะในราศีเมษไปเลยนะ ดาวการงานอยู่คู่กับดาวพุธนะครับดาวพุธมาจากอะไรมาจากสุภะ นะ การทำงานเติบโต นะครับ แล้วก็ดาวพุธตรงนี้เป็น ตำแหน่งได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ด้วยการงานเติบโตก้าวหน้า นะ ดาวพุธอีกภพหนึ่งก็มาจากภพเรือนอรินะมีปัญหาคือการงานของชาวตุลเนี่ย ในช่วงเดือนนี้อ่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบหมูหมูนะ มันอาจจะเป็นการงานที่ท้าทายนะครับ งานที่ต้องแก้ปัญหาแต่แก้ปัญหาแล้วอ่ะมันได้ผลลัพธ์กลับมายิ่งใหญ่ นะสำหรับชาวมังกรในช่วงเดือนนี้นะ แล้วเขาไม่ได้อยู่สองเรือนนะเขาไม่ได้อยู่สองดวงนะครับเขาอยู่มีดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์มาจากมรณะ นะครับ มรณะด้วยอริด้วยมาอยู่ร่วมกับดาวการงานเนี่ยในช่วงเดือนนี้ ชาวมังกรเนี่ยเกี่ยวกับงานนะพี่ตี ทายนะทายว่า เจอปัญหาใหญ่เลยแหละ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดแก้ปัญหาได้แล้วเนี่ยมันก็ได้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะครับสำหรับชาวมังกรในช่วงเดือน พฤษภาคมนะครับ แล้วทีนี้ มาดูเรื่อง ความรักกันบ้างนะเนื่องจากดาวความรักของชาวมังกรเนี่ยเป็นดาวจันทร์นะดาวจันทร์เขาเดินเร็วนะสองวันครึ่ง มาราศีหนึ่งสองวันครึ่งมาราศีหนึ่งนะเพราะฉะนั้น พี่ตี๋จะขอใช้ดาวศุกร์แทนนะดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความรัก แล้วก็ดาวศุกร์ในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยอยู่ในราศีเมษนะครับ ความรักอยู่ในภพพันธุนะความรักค่อนข้างเด่นค่อนข้างชัดเจน นะได้ตำแหน่ง องค์เกณฑ์ด้วยความรักค่อนข้างสวยเลยแหละแล้วก็ คนรักคู่ครองเนี่ยก็มีโอกาสมาช่วย นะเกี่ยวกับเรื่องการงานของเราด้วย นะ ช่วยเราทำงานช่วยเราดูแลนะครับ แต่ก็ต้องระวังนะ มีดาว พุธมาร่วมด้วยนะดาวพุธมาจากภพบริก็ต้องระวังการมีปัญหาขัดแย้งกันนะแต่ว่าดาวพุธเขามาดีอ่ะเขามาเป็นองค์เกณฑ์นะครับการขัดแย้งปัญหาต่างๆพี่ตี๋ดูแล้ว ถึงจะมีก็มีไม่เยอะนะสามารถที่จะ ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของชาวมังกรในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะก็ รวมๆเลยนะก็ยังเหนื่อยกับการงานนะครับเหนื่อยกับการหาเงินนะต้องระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะครับระวังความเครียดระวังความกดดัน นะครับดาวเสาร์เป็นดาวที่ เครียดอยู่แล้วนะครับและยุ่งอยู่กับการหาเงินในช่วงปีนี้ก็ยิ่งเครียดเข้าไปใหญ่ นะหาเงินมาก็ต้องมา จัดการนี่แหละนะมีเรื่องให้ต้องมา เนี่ยอ๋อเมื่อกี้พี่ตี๋ก็ลืมพูดไปนะครับดาวอังคารมาอยู่ตำแหน่งเนี้ย มันเกี่ยวกับ รถบ้านที่ดินด้วยนะอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเราต้องใช้จ่ายไปกับเรื่องนี้ด้วยนะครับ นะแล้วก็มีดาว พุธเนี่ยมาจากภพอริเนี่ยมาสู่เรือนพันธุเนี่ย นะครับเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอาจจะมีปัญหานะ ให้เราต้องมาจัดการแก้ไขก็ได้ นะ เพราะฉะนั้นในช่วงพฤษภาคมเนี่ย ชาวมังกรก็ยุ่งอยู่กับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะ แล้วก็หนีไม่พ้นเรื่องเงินนะครับก็ต้องจัดการแก้ไขกันต่อไปแต่ ดาวเขามาดีนะถึงจะมีปัญหา ถ้าเกิดเราผ่านจุดนี้ไปได้นะ มันก็จะเกิดความเติบโตมีความเข้มแข็งขึ้นในอีกระดับหนึ่งนะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะครับ ก็ ดูดวงให้สนุกนะครับ ปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ไขเป็นการ ทดสอบ คุณภาพจิตใจของเราขึ้นอีกระดับหนึ่ง นะครับ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับ แล้วเจอกันใหม่ในราศีต่อไปนะครับ สวัสดีครับ